คลิปนี้มาแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับที่ไม่เคยผสมปูนคอนกรีตด้วยตัวเองนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยให้เราหาภาชนะมา 1 อันนะครับแล้วก็ภาชนะตวงมา 1 อันครับโดยอัตราส่วนผสมก็คือปูนต่อทรายต่อน้ำต่อหินนะครับ1ต่อ2ต่อ1ต่อ4ที่เราจะใช้ในงานนี้นะครับ1ตัวแรกนั่นก็คือปูนนะครับเราตวงใส่ไปในถังตวงของเรานะครับถังตวงเนี่ยจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับจากนั้นก็ทราย2ส่วนนะครับ2ถังใส่เข้าไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับเมื่อเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำตามเข้าไปอีก1ส่วน ส่วนของน้ำเราค่อยๆเติมเข้าไปก็ได้นะครับไม่ต้องเติมทีเดียวจนครบ1ส่วนนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชื้นของทรายด้วยผสมนะครับปูนทรายน้ำให้เข้ากันแล้วก็เติมตัวหินเข้าไป4ส่วนหรือ4ถังตวงของเรานะครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับเราก็จะสามารถได้ปูนคอนกรีตไปใช้งานในการเทพื้นเทคานหรือว่าจะเป็นเทตอหม้อต่างๆได้เลยนะครับเป็นวิธีการเริ่มต้นสำหรับใครที่จะผสมปูนคอนกรีตด้วยตัวเองนะครับสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้งานได้เลยครับ